สวัสดีครับทุกท่านนะ ตอนนี้ก็ ตื่นมาแต่เช้าท่านผู้ชมวันนี้อากาศเย็นนะ อากาศเย็นนะ เป็นหนาวๆนิดนึงนะท่านผู้ชม อากาศเปลี่ยนแปลงนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเป็นวงเป็นหวัดกันบ้างเล็กน้อยนะท่านผู้ชม นี่กำลังจะสายข้าวนะท่านผู้ชมทุกท่าน นี่นะ ตื่นแต่เช้าก็ เป็นไรหลง
โอ้จะเป็นอะไรนอกจากโรคขี้อิจฉาโรคเดียวนั่นแหละ
หลง
ไม่ให้อิตะ
โอ้ มา
เตือนเขา
จีจี้ จีจี้ จี้ ไปลุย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  ไปดู นี่นะนึ่งข้าวนะท่านผู้ชม ดูท่านผู้ชมควายน้อย ควายน้อยเริ่มโตแล้ว โอ้แอบไปหลบอยู่หลังแม่อีก นี่ดูบรรยากาศคอกควายท่านผู้ชมเฮ้ออะไรนี่ นี่อากาศช่วงเช้าหนาวๆนะวันนี้ ผมก็เพื่อเดินเลยนะท่านผู้ชม เย็นเย็น นะเย็นนิดหน่อยนะท่านผู้ชม อากาศเย็น นะ <coughs> ไปดูสองตายายทำเย็นๆแบบนี้ นี่สองตายายนี่กำลังนึ่งข้าวกันอยู่นะท่านผู้ชม กำลังนึ่งข้าว มาน้อยร้อง โอเคครับทุกท่านนะช่วงเช้าๆพามาดู บรรยากาศนะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ